สวัสดีครับ ผมชื่อนายรังสรรค์ช่วงโชตินะครับ ปัจจุบันเปิดร้าน รีแมปนะครับ อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ ที่ร้านทำอะไรบ้างนะครับ คือมีบริการซ่อมตั้งแต่รถเดิมยันรถแต่งแข่งทางถนนนะครับหนึ่งนะครับ ที่ร้านมีบริการซ่อมเครื่องยนต์นะครับ เบรกคลัตช์ช่วงล่างนะครับ สอง มี รีแมปจูนกล่องหลักเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับสามมีรับทำเครื่องซิ่งนะครับ ที่ร้านทำ รีแมปในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแถมฟรี ตัวอุด อี จี อาร์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่รวม Toyota Revo ไม่รวม Isuzu สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ร้านเปิดทำการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงถึง สองทุ่มนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อก็ โทรเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ หรือท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ตามรอบนะครับ เช็คระยะนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ที่ร้านตั้งอยู่ เก้าสิบเอ็ดทับสองสาม นะครับตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ จูนกล่องเดิมจูนกล่องหลักเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ